หนึ่งคดีใหญ่นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ผู้ต้องหาที่ไปฆ่าไรเดอร์เสียชีวิต
ค่ะ อืม
เอารถของเขาไปก่อเหตุชิงทองน้ำหนัก 80 บาท แล้วก็ถูกจับนะครับ ล่าสุดวันนี้ตัวคุณพ่อและแม่ของผู้ต้องหามาร่วมงานศพของผู้เสียชีวิตนะครับว่าที่ร้อยโทสุเทพชัยนันตาที่วัดช่อแลพระงามอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า พ่อและแม่ของผู้ต้องหามากราบขอขมาศพทันทีที่มาถึงไปไหว้ขอโทษพี่สาวของผู้ตายครับ แล้วก็ขอบคุณที่ทางครอบครัวของผู้ตายให้โอกาสเข้ามาขอขมา
นี่
ขอโทษแทนลูกชายนะครับ คุณพ่อคุณแม่ของผู้ต้องหาบอกเลยว่าไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งนั้น
อืม
ผิดเองที่เลี้ยงลูกไม่ดี ซึ่งพี่สาวของผู้ตายก็รับไหว้บอกว่าเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ครับ
ขอโทษที่ขอโทษอย่างสูงไม่รู้ ว่า ที่ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาส ฐานที่ขอ ขอ ทุกอย่างครับ เขาเองก็ อาจจะมีคำมาที่ดี แต่ที่ผมเกิดขออภัยการด้วย
มันสะท้อนใจนะหัวอกคนเป็นพ่ออะใช่ไหมคะ
สุดท้ายแล้วก็มีการมอบเงินจำนวนหนึ่งเพื่อช่วยเหลืองานศพนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพ่อของผู้ต้องหาบอกว่าเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสคุยกับลูกชายก่อนที่จะถูกคุมตัวเข้าเรือนจำลูกชายฝากมากราบเคารพศพด้วยนะครับแล้วก็ฝากให้ดูแลแม่กับน้อง
ค่ะ
ส่วนแม่ของผู้เสียชีวิตครับวัย 80 กว่าปี
อืม
ก็ยังไม่ได้มาร่วมงานศพลูกชายของตัวเองนะครับเพราะว่าคุณแม่ยังคงทำใจไม่ได้ เห็นบอกว่าแม่ยังคงนั่งรอลูกชายอยู่ที่หน้าบ้าน
อืม
ยังหวังว่าลูกชายจะกลับมาหาเหมือนทุกครั้ง
ค่ะ
พี่สาวของผู้ตายบอกยอมรับคำขอโทษของครอบครัวผู้ก่อเหตุแต่คงจะอโหสิกรรมให้ไม่ได้จริงๆนะครับ
มันจะยาก
ยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียหลังจากนี้ก็จะดูแลคุณแม่แล้วก็คุณป้าที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงแทนน้องชายต่อไปครับ
สำหรับช่วงนี้ ก็ต้องแบบว่า คนไปบวชนะอย่างเงี้ยอาจจะได้ปฏิบัติ เข้าถึงอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งแต่กรณีนี้นะมันทำใจแล้วมันยากอ่ะมันพี่ก็เลยบอกว่ามันพี่คิดว่าพี่ยังไม่เข้าใกล้คำว่าอโหสิกรรมมากนะแต่ว่าพี่เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งอย่างเงี้ย แต่พ่อแม่ก็บอกว่าถ้าให้โอกาสมาก็ดีแล้วแล้วพี่ก็ให้โอกาสว่าก็ไปขออโหสิกรรมกับ น้องชายพี่เถอะ วิญญาณของเขาอาจจะบริสุทธิ์พอที่จะรับรู้ได้แต่พี่ก็
เดี๋ยวพิธีฌาปนกิจศพของผู้เสียชีวิตจะจัดขึ้นในช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ